ท่านผู้ชมฮะถ้าพูดถึงเรื่องวัดวาอารามเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราไปท่องเที่ยวเข้าไปกราบไหว้พระกันเนี่ยนะฮะท่านลองสังเกตนะฮะถ้ามีเสาที่เป็นรูปหงส์อ่ะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นธงหงส์อะไรลักษณะแบบเนี้ยนะฮะหรือว่าจะไปตามชุมชนอะไรต่างๆถ้ามีลักษณะของธงหงส์เนี่ย ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นชุมชนชาวมอญนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
วัดมอญเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะในเมืองไทยเองเนี่ยมีอยู่ประมาณสามร้อยเก้าสิบเจ็ดวัดกระจายอยู่ในสามสิบเก้าจังหวัดทั่วประเทศนะฮะที่มีชุมชนคนมอญอาศัยอยู่นะฮะประเทศไทยเราเนี่ยที่เราพูดกันมาว่าเป็นพหุสังคมวัฒนธรรม
ค่ะ
ก็คือประกอบด้วยผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติหนึ่งในนั้นที่อยู่กันเยอะกระจายกันในหลายพื้นที่ก็คือคนมอญหรือว่าคนรามันนะครับท่านผู้ชมฮะแม้แต่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีหลายวัดที่เป็นวัดมอญนะโดยที่เราไม่ทราบว่าอ้าวเหรอนี่คือวัดมอญเหรอ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะอย่างเช่นวัดชนะสงคราม
ค่ะ
วัดสามพระยา วัดสุธรรมวดีวัดบางกระดีแล้วก็ยังมีอีกหลายวัดเลยนะครับแม้แต่ข้าราชการระดับสูงหลายคนของไทยเราเนี่ยไปสืบเชื้อสายเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยนะฮะท่านก็เป็นคนมอญเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยคุยเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของมอญเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
กับผู้แทนของมูลนิธิรามันรักนะฮะมาฟังกันว่ามูลนิธิมูลนิธินี้เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างทราบมาว่าทางมูลนิธิเนี่ยเพิ่งจะไปเชื่อมความสัมพันธ์กับองค์กรศาสนาที่ประเทศพม่าด้วยนะฮะวันนี้เราพูดคุยกับเลขานุการมูลนิธิรามันรักนะฮะคุณอุทัยมณีครับเรียนเชิญครับพี่มหาครับ
สวัสดี
สวัสดี
เรียนเชิญ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
พี่มหา
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เออเออเขาเรียกกันพี่มหาเนาะ
ครับก็เป็นมหาครับมหาของแท้ครับไม่ใช่
มาจาก
เออ
ไม่ใช่มหาจำลอง
หมายถึงเพิ่งสึก <laughs> สึกมานานแล้วหรือยังไงคะ
ศึกมานานแล้วครับศึกมาตั้งแต่ปีสี่หกแล้ว
อ๋อ
อืมเพิ่งสึกมาสิบกว่าปี
อะ
เกือบยี่สิบปี
แต่ว่าบวชเป็นพระมายาวนาน
ยาวนานมากทางพระทางเณรสิบห้าปี
ค่ะ
โอ
โอ
ครับเราออ้กมาออกมาก็ทำงานสื่อมวลชนเหมือนเรานี่แหละอยู่ช่องสิบเอ็ด
้
อ๋อค่ะ
โอ้เห็นเห็นว่าตอนนั้นพี่ก็เกือบจะไม่สึกเหมือนกันเพราะว่าไปสอบปริญญาอะไรแบบจริงจังเลยล่ะ
สื่อมวลชน จริงจังครับตอนนั้นเราสอบประโยคแปดนี่สอบยาก
อ
เออ
สอบไม่ได้
ืม
สอบไม่ได้สอบไม่ได้ก็ท้อท้อก็ไม่ได้เรียนต่อ เรียนต่อไปเรียนทางโลกเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโท
เออ อ๋อ
แล้วก็ลาสิกขาออกมา ลาสิลาสิกขาออกมาก็ไปทำงานอยู่ที่ช่องสิบเอ็ดรายการกรองสถานการณ์สมัยก่อนเนาะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มาทำอยู่สิบสามปี
อืม โอ้เป็นสื่อนะ
อืม
สื่อเป็นสื่อเหมือนเรานี่แหละ
เห็นว่าพี่มหาเนี่ยเพิ่งกลับมาจากพม่าด้วย
ครับก็เราไปไปเชื่อมความสัมพันธ์ที่จริง เราก็ไปกระชับความสัมพันธ์มากกว่าเพราะ
เออ
ค่ะ
จริงเรารู้จักเขาอยู่แล้ว
ครับ
เอ่อผมมีผมไปกับมูลนิธิพระศรีสุทธิเวทีด้วยอีกมูลนิธิหนึ่งซึ่งมูลนิธินั้นผมก็เป็นเลขาอยู่
อ่า
ก็ไปเชื่อมแล้วเรานำเรานำพระแก้วมรกตไป
อ๋อ
อืม
นะพระแก้วมรกตไปเพราะเนื่องจากว่าคนมอญที่พม่าหรือคนพม่าเองเนี่ยเขาก็เคารพนับถือพระแก้วมรกต
เดี๋ยวพระแก้วมรกตไม่ใช่ที่วัดพระแก้วใช่ไหม
ก็จำลอง
อ๋อเป็นองค์จำลองมา
อ๋อเป็นองค์จำลอง
องค์จำลองไป เราก็ บูชาไปแล้วก็ไปถวายที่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 ย่างกุ้ง
อืม
เป็นพุทธสมาคมมอญเมืองย่างกุ้ง
ครับ
แล้วก็เราของเราก็มูลนิธิรามาลักษ์ก็ไปเชื่อมความสัมพันธ์กันไปพบปะ
อืม อันนี้ไง เป็นภาพนี้
ครับนะเนี่ยเราไปเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
อย่างพระสงฆ์เนี่ย นี่ก็เป็นพระมอญ
พระมอญครับนี่พระมอญพระมอญเท่านั้นเลยเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่ที่เมืองย่างกุ้ง
อืม
ครับส่วนพวกนั้นก็เป็นพวกคหบดีพวกคน
อ๋อ
มีกระตังอัน
ครับ
ค่ะ
นี้อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวจะเล่าต่อ
เออ ๆๆอ๋อ
ไอเจดีที่อยู่ในเมืองไทยตรงนี้นะครับ
ซึ่งซึ่งที่พี่ไปพม่าเนี่ย
อืม
พี่ไปนา ไปในนามของมูลนิธิรามันรักษ์
ใช่ครับเป็นมูลนิธิรามาลักษ์
ซึ่งพี่ก็เป็นคนมอญ
เป็นมอญนะเป็นมอญ
อ๋อค่ะ
มอญ
เออ
มอญร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่ไหนครับ?
พูดได้ผมไสโยกครับจังหวัดกาญจนบุรี
โอ้ ตรงนั้นก็เยอะนะ
เยอะฮะเป็นเขาเรียกว่าไทยใหม่ คือเป็นรุ่นหลังที่อพยพเข้ามานะยังไม่ถึงร้อยปีไม่เหมือนกับมอญที่จะอยู่ตามชุมชน หลังวัดอรุณแถววัดสัมพยาหรือ
อืม
ค่ะ
บางกะดีพวกนี้
เก่าเลย
เก่าเลยยังเนี่ยคุณยายวัดใหม่ยายแป้นเนี่ย
อืม
เดิมนี่ก็เป็นชุมชนมอญแล้ววัดนี้เป็นของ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 มอญ
อืม
ครับสร้างเจดีย์นี่สร้างมาสองร้อยห้าสิบสองปีแล้ว
โอ้
โอ้นานมาก
แล้ว แล้วของพี่มหานี่ ถ้า ถ้าดูไปตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนี่เข้ามาไทย ตั้งแต่ยุคไหนยังไงครับเนี่ย?
เออผมไม่ผมไม่ถึงร้อยปี
อ๋อ ไม่ถึง ร้อยปี
ไม่ถึงไม่ถึงผมยุคจังเขาเรียกว่าไทยใหม่
อืม
ไทยใหม่
ไทยไทยใหม่หมายถึงว่าเป็นคนไทยเพิ่งได้สัญชาติประมาณ
อืม
อ๋
เนี้ย
อ๋
เขาเรียกว่าไทย
อ
อ
ใหม่ พวกนี้แบบไม่ได้ไม่ได้อพยพมาเมื่อสองสามร้อยปี
แล้ว โอ๊ย ถ้า สองสามร้อย ปี ตอนนั้นก็ ถ้า ถ้าเป็นพื้นที่เก่าของมอญจริง ๆ ก็กรุงหงสาวดีไหม?
ใช่ครับกรุงหงสาวดีมอละแมงเนี่ยเป็นรัฐมอญปัจจุบันนะเป็นเมืองหลวง
ของพม่าไหมคะ ใช่ไหมคะแต่
เขา
ปัจจุบันอยู่พม่า
ปะหมา ปัจจุบันอยู่พม่าถูกไหมคะ?
ใช่ครับปัจจุบันก็คือประเทศเมียนมา
อา
อืม
เป็นเป็นรัฐมอญ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งเป็นรัฐมอญก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นคนมอญที่อยู่อยู่
อ๋อ
ครับเราก็อยู่ในนี้เราก็ไปแจกของที่ชายแดน เมืองที่รามาลักษ์
เออ
ไปห้าหกครั้งโอ้บางทีรถคว่ำรถ
อ๋อ
โอ้โฮ
คว่ำ
นี่ที่ไหนครับเนี่ย?
ไอ้ที่นี่เราไปเข้าไปที่ทางสังขบุรีครับ
อ๋อ ค่ะ
ชายแดนใช่ไหม?
ชายแดนครับเราก็ไปตอนนั้น เราแจกประมาณ หกเจ็ด ครั้งอะครั้งหนึ่งประมาณ ห้าหกแสนนะแล้วคนรถประมาณสามสิบคันไปกันแบบนี้ฮะ
อัน
โอ้โฮ
ทางวิบ
นี้คือแจกอะไรคะ แจก
แจกพวกข้าวสารพวกอาหารแห้งพวกเสื้อผ้าพวกทุนการศึกษาให้นักเรียนที่ยากไร้ยากจนนะครับ
อันนี้คือฝั่งไทยหรือฝั่งนู้นครับ?
อ๋อ
อันนี้
หรือว่าเราก็ทำคู่กันน่ะแหละ
อันนี้นะ ที่จริงมันก็ชายแดนแต่เราข้ามฝั่งไปนะเรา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 อันนี้นี่อยู่ฝั่งไทยแถวแถวสังขบุรี
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
อ๋อเพราะตรงนั้นเป็นชายแดน ตรงนั้นก็ชุมชนมอญหมด
ชุมชนมอญชุมชนกะเหรี่ยง ไทยไปอยู่เยอะครับ
เราไม่ได้ซีเรียส เราก็ช่วยกันหมดน่ะแหละ
อ๋อไม่ไม่เราเราไม่เลือกเรา
เออ ใช่ไหม
เราเราเราหัวใจดังพระโพธิสัตว์
อันนี้คือไปแจกในนามของมูลนิธิรามันรักษ์ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับมูลนิธิรามารักษ์นั้นเราไปแจกอันนี้เราข้ามฝั่งนี่เราข้ามฝั่งพม่าแล้วแ
คะ? อ๋อ ค่ะ
อ๋อ ข้ามไปแล้ว
ต่ในการข้ามฝั่งพม่าเนี่ยเราต้องมีจุดประสานนะหมายถึงว่ามันจะมีไทย
อืม
ไทยเขาต้องดูความมั่นคงของพวกเราเราต้องประสานกับทหารไทยก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
อา
แล้วก็จะมีพวกทหารมอญทหารพม่าคอยดูแลเรา
ช่วยกัน
ช่วยกันช่วยดู
คือเข้าไปโดด ๆ ไม่ได้นะ ไม่ใช่นึกอยากจะแจก เดินเข้าไปแจกขับรถเข้าไปแจก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ครับถ้าเราถ้าเราไม่ใช่คนท้องถิ่นเนี่ยอย่าเสี่ยง
อาค่ะ
อ๋อ เพราะมันมีจุดผ่านแดนอะไรด้วยใช่ไหม?
ครับเนี่ยประธานมูลนิธิรามารักษ์ท่าน
ค่ะ อ
อ๋ออ๋อ
ก็ไป
พระท่านก็ไปด้วย
ืม
ท่านประธานใช่ครับท่านก็ไป
เอ๊ย มูล มูลนิธินี้ดำเนินการโดย โดยฆราวาสหรือพระหรือยังไงครับ?
คือเดิมทีเนี่ยผมตั้ง เล่าก่อนว่ามูลนิธิในความเป็นมาประมาณสองสี่สองห้าสี่ห้าเนี่ย
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นผมเป็นพระอยู่ผมเห็นว่าพระภิกษุเด็กๆยากจนตามแนวชายแดนซึ่งเป็นคนมอญเนี่ยบางทีก็
ครับ
จบมาก็ไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้ต่อ แล้วก็เราเห็นว่าเอ๊ะมันน่าเราอยากจะสร้างศาสนาทายาทรักษาหนึ่งรักษาความเป็นมอญสองรักษาวัดมอญรักษาวัฒนธรรมประเพณีมอญ
โอเค ครับ
เราก็ไม่รู้จะช่วยเหลือเขายังไงแล้วบางคนไม่มีสัญชาติ
อืม
ลำบากในการที่จะไปต่อสมัยก่อนนะจะไปต่อหรือจะไปอยู่วัดไทยก็ลำบากเราก็เอาไปจับมาบวชแล้วก็ไปฝากไว้กับเจ้าอาวาสที่เรารู้จัก
เออเออๆ
แล้วก็ฝากเพื่อนๆให้มาเรียนและตอนนี้ก็ได้สัญชาติหมดแล้ว แล้ว
อืม
อืม
ตรงนี้ผมก็ยังทำอยู่นะตอนนี้ตอนนี้มูลที่เรามารักอยู่
ครับ
เราเลี้ยงพระภิกษุสามเณรไม่ใช่เลี้ยงเขาเรียกว่าอะไรอุปถัมภ์พระภิกษุสามเณรไว้เกือบ
ค่ะ
อืม
ยี่สิบรูปนะ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็ยังอยู่
เอ๊ะ เรื่อง เรื่องที่พี่เล่าเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าเด็ก ๆ ตามแนวชายแดนบางทีเขา เขายากจนอะเนาะ เพราะว่าเขาก็อยู่
ก็เนี่ยดูนะ
อยู่ในพื้นที่ห่างไกล
ใช่
แล้ว แล้วบางทีจะเข้าถึงการศึกษาเนี่ยยาก ก็ต้องอาศัยการที่ไปบวช แล้วก็ไปเรียนที่วัด
ใช่ครับ
ปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างงี้อยู่เหรอครับ? ดีขึ้นแล้วมั้ง
ปัจจุบัน ปัจจุบันถ้า ถ้าตามแนวชายแดนจริงๆอะนะ คือถ้ามีสัญชาติไม่มีปัญหารัฐไทย
โอเค
ค่ะ
ให้โอกาส
อา
เออ
แต่บางคนไม่มีสัญชาติไง
อ๋อ
อืม
บางคนไม่มีสัญชาติใช่ไหม
อืมๆ
แล้วก็พ่อแม่ก็ย้ายถิ่นฐานบ่อยๆ
ค่ะ
แล้วคุณจะทำยังไงมันก็ต้องมีองค์กรใดองค์กรหนึ่งเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวประสานเป็นตัวให้โอกาสเขาคือรัฐไทยก็ให้โอกาสอยู่แล้วแต่บางทีเขาเข้าไม่ถึง
อืม ครับ โอเค
อืม
ครับ
บางทีเขากลัวใช่ไหมครับต้องมีคนอย่างพวกเราเนี่ยซึ่งเป็นพูด
อืมอือ ๆ
ภาษาเดียวกันวัฒนธรรมเดียวกันบอกว่า
เออ ๆ ๆ
อา
คุณมาเหอะมามามาอยู่ในประเทศไทยเราส่งเรียนนะเเราอยู่เดี๋ยวเช่นเราฝากวัดอรุณเราฝากวัดราชบุรณะวัดยานาวาอะไรนะเราส่งจนจบปริญญาตรีเลยคุณมาเลย
แต่เขาต้องบวช
ต้องบวช
ด อันนี้ก็หมายความว่า ถ้าเป็นผู้หญิงไม่ได้
อืม
ผู้หญิงไม่ได้ใช่เฉพาะ
ได้เฉพาะผู้ชายอ๋อ
เออ
เฉพาะผู้ชาย
เพราะว่าบวช ก็คือบวชเรียนเป็นสามเณร
เบื้องสามเณรเบื้องต้นสามเณรก่อน
อ๋อค่ะ
เอ๊ะ ก็เหมือนพี่ตอน ตอนเด็ก ๆ อะสิ
ใช่ผม เดินตามรอยผมเลยผมเนี่ยเป็นคนแรกๆนะ
อืม
ที่เจ้าคุณขวัญพระศรีสุทธิเวทีวัดอรุณราชวรารามตอนนี้
อืม
ค่ะ
ท่านเอามาเรียนตอนนั้นเราก็ไม่เรามืดแปดด้านนะ
อืม
เราไม่รู้จะทำยังไงเราก็เลยบอก พ่อแม่เราแล้ว ครูบาอาจารย์ที่เราบอกให้ไปบวชเถอะ ถ้าคุณอยู่แบบนี้คุณก็เป็นชาวไร่ชาวนาดีไม่ดีไปเป็น ชีวิตแล้วมันไม่แน่นอน ก็เลยไปบวช
อ๋อ พี่ก็ยากจนเหมือนกัน อยู่ในครอบครัว
โอ้ย ติดลบ
ชายแดน
ใช่เสยโยกอะ
อืม
ชีวิตติดลบอะลูกชาวไร่ชาวนาแ
โอเค
ค่ะ
ละส่วนใหญ่นะพระเณรเนี่ย ไม่ใช่พ่อพี่
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แม้แต่สมเด็จปัจจุบันอะ เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อะมาจากเด็กยากจนนั่นแหละ
อืม ๆ
อืม
แต่ว่าเมื่อบวชเรียนแล้วมันก็เหมือนกับมันเป็น วัฒนธรรมเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะขยับตัวเองขึ้นมา
คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะ
ใช่
ค่ะ
ได้
เริ่มต้นจากการศึกษา
การศึกษาสำคัญที่สุด
แล้วก็โอกาส
อืม
โอกาส
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ๆ คือตรงเนี้ยพี่ก็ทำตรงเนี้ยสานต่อเพราะเพราะเรารู้ไง
สามต่อ เรารู้ไงเรารู้ช่องทางอยู่แล้วว่าเออมันต้องเดินโอกาสคุณในชีวิตไม่มีนะคุณมีเส้นทางเดียว
ใช่ไหมเออ ๆ
ครับอันนี้เราไปจัดมหาสงกรานต์รามันสรานลมปลัดกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
เราก็ไปจัดเราจัดเยอะฮะ
อืมๆๆ
ครับเนี่ยวันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยเราก็จะจัดงานสวดพระปริตมรที่จังหวัดลพบุรีซึ่ง
ครับ
อ๋อ
เราได้รับเกียรติจากท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์จุนเจริญไปเป็นเป็นประธานให้
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็เราเราเชิญเรานิมนต์พระราชาคณะ
ครับ
มามาสวดแล้วเราจัดที่วัดเอ่อโรงเรียนวินิตสอง
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งเจ้าคณะจังหวัดท่านดูแลอยู่ท่านท่านก็เมตตาให้สถานจะให้สถานที่ให้
ที่ลพบุรีเนาะ
ที่ลพบุรีครับ
ค่ะแล้วพระ พระปริตรมอญนี่เป็นมายังไงคะ?
พระปริตมรเนี่ยมันมีความสำคัญก็คือว่ามันเป็นในพระราชสำนักปัจจุบันก็สวดอยู่นะครับมันเป็นการปัดเป่าพยาอันตราย
ค่ะ อ
อืม
ืม
ทุกวันพระทุกวันนี้ยังจัดอยู่แล้วก็เป็นพระภิกษุมอญ
ค่ะ
ไปสวดแบบรามัน
ครับ
ครับตอนนี้ก็ที่วัดตองปุวัชนะสงครามนั่นแหละที่ว่าเนี่ย
เออ ๆ ๆ
เจ้าคุณมณฑลท่านก็
ค่ะ
ไปสวดอยู่ที่ที่ที่พระบรมมหาราชวัง
เอ๊ะ สวดแบบมอญกับสวดพระปริตรแบบไทยต่างกันเหรอพี่?
ก็ทำนองเดียวกันภาษาบาลีเดียวกันแต่ว่าเสียงมันสำเนียงมันอาจจะ
เออ
อ๋
ต่างกัน
อ๋ออาจจะเพี้ยน
อ
ๆ นิดหนึ่ง
ใช่ครับเหมือนเหมือนเหมือนคนจีนกับคนไทยมาสวดกันครับ
ใช่ไหม?
อ๋อ
เนี่ยเราก็เราก็เนี่ยเนี่ยนี่พระพุทธรูปที่เราไปมอบให้เมื่อเร็วๆเนี่ย
อ๋อ ที่ ที่บอกว่า ที่เพิ่งไปย่างกุ้งมา
ครับครับ แล้วก็หลังเนี่ยหลังจากสวดพระปริตรเสร็จ
อืม
วันที่ยี่สิบแปดเสร็จใช่ไหมครับ
ครับ
มูลนิธิรามารักษ์ก็จะ เชิญคนพวกเนี้ยที่พระที่เป็นฆราวาสและพระภิกษุเนี่ยมาประชุมงานวิสาขบูชาโลก
ครับ
วันที่หนึ่งวันที่สองที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
อืม
แล้วก็ที่ตึก ยู เอ็น นะครับวันที่สอง
อืม แต่พระ พระที่พี่บอกพี่จะนิมนต์มาเนี่ย เป็นพระมอญ แต่ว่าที่อยู่ในวัดที่ประเทศไทยเนาะ
ไม่ฮะอ๋อที่สวดพระปริตรใช่ไหมครับใช่ครับ
เออ
อย่างวัดอาสาสงครามวัดวัชนะสงครามวัดบึงลาดสวายตัวนี้นะวัดบางกะดี
อ๋อค่ะ
แต่เป็น ที่เป็นวัดมอญทั้งหมด
เป็นวัดมอญทั้งหมดเลยเพราะท่านสวดมอญได้
โอเคๆ โอเค
ที่อยู่ในประเทศไทย
ท่านพูดมอญได้ใช่ครับ
อ้าว แล้วคนที่ไปร่วมฟังต้องเป็นคนมอญไหม?
อืม
อ๋อไม่ฮะกดได้ทั่วไป
ใครก็ได้
ใครก็ได้ใครจะสนใจก็ไปร่วมก็โทรมาได้เลยครับแล้วก็เราก็จะบอกสถานที่ให้หรือเราจะ
อืม
อืม
บอกพิกัดให้ใครก็ไปร่วมได้
เฮ้ย
ต้องเตรียมตัวอะไรยังไงไหมคะ
แต่
ไปใส่อะไรไป
อืม
ไปปกติได้เลย
ก็ใส่ชุดสุขภาพเอ่
ชุดสุภาพไหม?
อ๋อ
อสุขภาพไปก็ธรรมดาครับ
แต่
ค่ะ
ไม่มีอะไร
ผมว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ไปแยกอะไรกันแล้วเนาะ
ก็ไม่ยากไม่ยาก
เนาะเพราะว่าฉัน
พอนั่งไปก็กลืน ๆ กันหมดแหละ
ฉันคนไทย
อืม
ฉันคนไทยเชื้อสายมอญ ผมว่าเดี๋ยวนี้
อืม ใช่ไหม
อยู่กันเป็นร้อยปีแล้วอะ
ไม่เพราะว่าเพราะว่า
ใช่
เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
มันจะทำให้เรามีจุดศูนย์กลางมันทำให้ความเป็นไทยของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าคนจีนคนอินเดียเรามีจุดศูนย์กลางไงแล้วเราก็จะอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุก
อืม อืม ใช่ถูกถูก ถูก
ผมคิดว่านะตรงนี้สำคัญ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เรียกคนไทยเหมือนกันหมด
แล้วคนไทยเขาไม่แบ่งแยกไม่แยกว่าจะว่าเป็นคน
ใช่ไหม เออ
คนคริสต์คนพุทธคนอิสลามคือรู้แต่ว่าเขาไม่แบ่งแยกในความเป็นจริงอะนะเขาไม่แบ่งแยก
อืม ถูกต้อง ใช่
พี่มหามีอะไรอยากจะ
ครับ
อืม
ฝากถึงสังคมหรือฝากถึงคนมอญในประเทศไทยบ้างไหมคะ?
ครับอีกนิดเดียวเนาะ
อืม
วันที่สี่ผมจะมียกฉัตร
ค่ะ
อืม
มอญอีกที่วัด วัดวัดวัดใหม่ยายแป้นที่ว่าเนี่ยนะ
ครับ
วันที่สี่
วันที่สี่
นี่คือ สี่มิถุนา
สี่มิถุนายน
สี่มีนาครับถ้าใครอยู่กรุงเทพก็ไปร่วมได้นะเรายกฉัตรเราจะมีประเพณีเออเรามีเรามีประเพณียกฉัตรแล้วเราก็เห็นเจ้าเอ่อพระอาจารย์หันษาธรรมคโสท่านเจ้าวาดจะบอกว่า จะเชิญตระกูลณพัทลุงซึ่งเป็นลูกหลานยายแป้นมาร่วมด้วย
อืม
นะครับส่วนที่คุณ ถามเมื่อกี้นี้ว่าจะมีอะไรจะส่ง
ค่ะ
อืม
จะส่งท้ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราเราคิดว่าในในสังคมสังคมสังคมใดสังคมหนึ่งเนี่ย
อืม
ไอการอยู่ร่วมกันแม้จะเป็นมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมีความหลากหลายทางเชื้อชาติเนี่ยไอความรู้สึก เอ่อไอความรู้สึกที่ความต่างตรงนี้ผมคิดว่าเราต้องเก็บไว้ในใจอย่าให้เกิดความขัดแย้งหรืออย่าให้มันไปแสดงออกให้มันกระทบต่อจิตใจซึ่งกันและกันนะครับ
อืม อืมใช่ ใช่ อืม
อย่างผมเนี่ยผมเป็นมอญนะแต่ถ้า แต่ผมไม่เคยไปบอกว่าให้ตัวเองยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เพราะว่าประเทศไทยก็คือประเทศของเรานี่แหละ
อืม ๆ ๆ อืม ถูก
เราอยู่ร่วมกันเราต่อสู้กันด้วยกันมานะครับ
อืม แต่พี่ ที่พี่ทำทุกวันนี้ก็คืออยากจะให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้รู้ว่ารากเหง้าของตัวเองเนี่ยมาจากไหน
ถูกต้องฮะคือเรา
ใช่ไหม
เรา เราอยากให้รู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่บรรพบุรุษเรารักษาไว้อย่างที่ในหลวงท่านพูดอะ
อืม
สืบสานรักษาต่อยอด
อืม
เราจะทำยังไงให้มันอยู่คงอยู่ต่อครับเพราะมันเป็นของแผ่นดินอะ
เออ
ครับ
เออ นะฮะ ก็เป็นวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมา อย่างชุดวันนี้พี่ก็
เต็มตัวเลย
ผมคือผมก็งงว่า เอ้ย พี่ พี่นุ่งโสร่งแบบนี้ก็เหมือนคนพม่าที่เขานุ่งโสร่งนะ
อันนี้นี่ชุดมอญนะครับถ้าแบบนี้
ใช่ไหม
อ๋อ
ชุดมอญ
ค่ะ
เออ
สีแดงวันนี้เวลามีงานสำคัญสำคัญมอญก็จะใส่มอญฝั่งนู้นนะเขาจะใส่แบบนี้อันนี้วันนี้พี่นัทเจ้าของรายการ
อืม
เออ
บอกว่าให้มาหาเป็นมอญด้วยเป็นมอญโพธารามพี่นัทบอกให้
<chuckles>
ใส่แบบนี้มาพี่ชอบเอา
ก็คือเต็มยศเลย
ครับ
ก็นุ่งโสร่งเหมือนคนพม่านั่นแหละ เพียงแต่ว่าสีกับลาย
ครับ
ถ้าเป็นสีกับลายแบบเนี้ย
ครับ
ก็คือจะเป็นคนมอญ
คนมอญครับคนมอญ
เออ นะฮะ อ่ะ ฝากเบอร์พี่มหาเอาไว้ เผื่อใครอยากจะประสานมูลนิธินะฮะ
ครับ
อยากจะต้องการความช่วยเหลืออะไร
ครับครับ
นะฮะ มีความลำบากอยู่ตามแนวชายแดน แล้วเป็นชุมชนมอญนะฮะก็
ค่ะ
ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ สอง พี่มหารับสายเองเลยเนาะ
ครับ ครับครับใช่ครับครับครับ
อืมนะฮะ วันนี้ก็มาในนามของเลขานุการมูลนิธิรามันรักนะครับ พี่มหาคุณอุทัยมณีขอบพระคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับขอบขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ดีค่ะ